ว่าข่าวกันเลยก็แล้วกันนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นทำงานวันแรกแบบสมบูรณ์แบบเลยแบบสมบูรณ์แบบเพราะว่าผ่านขั้นตอนทางกฎหมายเรียบร้อยทุกประการไม่ว่าจะเป็นการถวายสัตย์ ไม่ว่าจะเป็นการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ก็เรียบร้อยไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับสำหรับรัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลนะครับรัฐบาลครม.ของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลที่ได้เริ่มต้นทำงาน4 เดือนจากนี้ไปนะครับทุกวันเวลาทุกนาทีมีความหมายนะครับเพราะว่า คุณอนุทินบอกเองนะครับว่า คือ จะไปทำตามสิ่งที่พรรคประชาชนบอกอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะฮะ บอกว่าเราไม่ได้ยกมือให้คุณอนุทินมาทำโครงการคนละครึ่ง ยกมือให้มายุบสภา คือถ้าคุณต้องการให้นายกรัฐมนตรีเข้ามาเพื่อยุบสภาอย่างเดียวเลือกชัยเกษมไปตั้งแต่แรกจบแล้ว ถูกไหมครับเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาแบะท่าเลยคือขอให้ได้เป็นนายกไปเถอะ เขายอมทุกอย่างเลยยอมไม่มีข้อแม้นะ คือเข้ามาแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วประกาศยุบสภาเขาก็ยอม ต้องทำไมไม่ยกมือให้เขาไป นี่ถ้าคุณยกมือให้คุณอนุทิน ให้ภูมิใจไทยเป็นแกนนำรัฐบาลแล้วคุณบอกว่า ฉันจะไม่เป็น รัฐมนตรีจะไม่ร่วมรัฐบาลแต่จะยกมือให้เฉยๆทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลนอกรัฐบาลคอยกำกับว่าไอ้ ทำตาม MOA นะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่เอาความรู้ความสามารถ ที่มีไม่รู้มีแค่ไหนนะมาร่วมการช่วยเหลือประชาชนทำงานให้บ้านเมืองเนี่ยนะแล้วเล่นแง่ตั้งแง่บอกจะแก้แต่รัฐธรรมนูญอย่างเดียวเนี่ย คุณอนุทินเนี่ยเขาก็รับปากแล้วก็พูด ในที่ประชุมสภาในวันแถลงนโยบายว่าโอเคเรื่องยุบสภาไม่บิดเบี้ยวแน่นอนไม่บิดพลิ้วแน่นอน31 มกราคมนี้นะครับก็นับไป4 เดือนเนี่ยก็กำหนดวันวอเวลานอไว้เรียบร้อยไอ้ฝั่งที่กลัวคุณอนุทินจะไม่ยุบสภาจริงถึงขนาดไปตั้งโปรแกรมนับถอยหลังกันเลยนะตอนนี้ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ว่าอ้าวเหลืออีกกี่วันนะนับถอยหลังไปเรื่อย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 ก็ว่ากันไป แต่อย่างที่บอกไปแล้วครับว่า1 วันของนักการเมืองที่มีเงินเดือนกินร่ำรวยมีธุรกิจกับ1 วันของประชาชนเนี่ยมันต่างกัน ประชาชนที่หาข้าวกินข้ามปากกัดตีนถีบหรือทำธุรกิจต้องหมุนเงินต้องอะไรต่างๆเนี่ย ทุกวันทุกชั่วโมงทุกนาทีมีความหมายว่ารัฐบาลก็ต้องมาดูแลตรงส่วนนี้ด้วย โชคดีที่รัฐบาลอนุทินไม่บ้าจี้บ้าประชาธิปไตยบ้ารัฐธรรมนูญแบบที่พรรคประชาชนบ้าอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้เห็นการทำงานนะครับเอาแหละก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆ